เรานะคะก็จะมาทำ LynLynn Channel อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรา จ๊ะเอ๋ อ้าวแม่ค่ะสวัสดีค่ะแล้วมาพบกับช่อง LynLynn Channel อีกแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้ เรานะคะก็จะมาทำ แล้วนะคะก็จะทำพวงกุญแจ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 นะคะพวงกุญแจนั่นเองค่ะ มีรูป เป็นลูกหางนางเงือกแล้วก็ยูนิคอร์นแบบใหม่ยูนิคอร์นแบบเก่านะคะที่หรือน่าอยากทำยูนิคอร์นแบบนี้ค่ะ ทำให้มันเป็นอย่างนี้เลย ต้องใส่ผงมันไปด้วยเนาะเพื่อนๆค่ะ รู้ไหมคะว่ามันอะไรบ้างหรือจะมาแนะนำให้ฟังนะคะแม่พิมพ์นะคะที่เราจะใช้ทำเป็นแบบนี้เนาะ สามอันเลยและเป็น ถ้วยตวงนะคะมีสองอันเนาะเราก็จะเอามาเป็นแม่พิมพ์นะคะ อันนี้ก็คือน้ำยานะคะ นี่ค่ะอันนี้คือที่เห็นก็คือแวววาวอย่างนี้นะคะ ก็คืออะไรรู้ไหมคะอันนี้ด้วยเนาะคือ ของตกแต่งนั่นเอง เรานะคะก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะหญิงจะไม่นานนะคะว่าทำไมถึงใส่แว่นใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วก็พับแขนเสื้อนะคะ อันดับแรกแว่นก่อนเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเดี๋ยวผงอ่ะมันจะเข้าตาและตาบอดได้เลยนะคะก็เลยใส่แว่นนี้และใส่ผ้ากันเปื้อนป้องกันเลอะเสื้อ นะคะแต่เสื้อก็ป้องกัน เลอะ แขนเสื้อเนาะเพื่อนๆค่ะหญิงจะเทน้ำยาเอแล้วนะคะ เปิดเลย เพื่อนๆค่ะต่อไปนะคะเป็นน้ำยาบีนะคะเป็นขวดเหมือนกันเลยนะคะแต่เป็นสีอย่างนี้นะคะ เริ่มเทกันเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะจะบอกให้นะคะ20บวก20เป็น40ค่ะลินก็ต้องดูด้วยเนาะว่าถึง10 ลาย เพื่อนๆค่ะพอเราเทน้ำยา A น้ำยา B เสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะมาใช้ไม้ไอติมแบบนี้นะคะ คนเบาๆเพื่อไม่ให้เป็นฟองนะคะ คนเบาๆไม่ให้เป็นฟอง เพื่อนๆค่ะเราต้อง คนประมาณ3 นาทีนะคะ แล้วก็คนเบาๆด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็3 นาทีแล้วนะคะเรานะคะก็จะนำมาเท ลงในแม่พิมพ์กันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ค่อยๆเทน้ำยาลงในแม่พิมพ์2 อันนะคะ ให้เราไป ต่อไปอีกอันนึงนะคะ โอเคเพื่อนๆค่ะพอเราเทน้ำยาลงในแม่พิมพ์แล้วนะคะเราก็จะเทกากเพชรหรือคริสตัลนะคะเราจะเทลงในนี้ดีกว่านะคะ เพื่อนๆค่ะมันสามารถทำได้อีกแบบหนึ่งนะคะนี่ค่ะโดยการเอาคริสตัลใส่ลงไปก่อนนะคะ เทแล้วก็เทอันนี้ลงไปนะคะ เทลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะพอเราเทเสร็จแล้วนะคะเราก็จะต้องวางห่วงใส่กุญแจนะคะ เราต้องรอ24 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะ เรานะคะก็เอา DIY ที่เราทำนะคะกับแม่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะ เอาพวกเดี๋ยวเราจะมานำนะคะว่าคืออะไรค่ะอันนี้นะคะก็คือของตกแต่งเป็นรูปบลูเบอร์รี่ค่ะนี่ลินคอนนะคะ มันจะเป็นรูปตัวเองได้อันนี้นะคะก็คือที่แขวนเป็นอย่างนี้นะคะค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากทำนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใส่อันนี้เองไม่ได้นะเพราะว่ามันแข็งมากก็สามารถให้คุณพ่อคุณแม่หรือคุณตาคุณยายนะคะช่วยใส่ให้เป็นอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ทำลินลินนะคะ ก็ใส่เสร็จแล้วนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวลินลินนะคะ จะให้มันมาติดในตรงที่กระเป๋า Pop It ของลินลินเลยค่ะเพื่อนๆคะเสร็จแล้วนะคะ สวยมากเลย นี่ลินลินชอบเป็นที่เป็นก้อนมืดนะคะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนะคะ ก็แค่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องLynLynn Channel ด้วยนะคะ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ 1,000 ล้านแสนเลยนะคะ บ๊ายบาย